ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห นี่เท่มาก โอ้โหพี่เบมเก่งมากเลยอะ เก่งมากพี่เบมโอ้โหเท่มากเลยครับ
BM and Porsche สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับนี่เรายังอยู่กันที่โรงแรม Centara Grand Mirage Beach Resort Pattaya กันนะครับ วันนี้จะพาน้องๆมาเล่นสวนสนุกนี่ Lost World Adventure Land เราเข้าไปข้างในกันเลยครับผม
แต่ว่าวันนี้
วันนี้จะมาเล่นก็คือต้องใส่สองคนถูกไหม
ใช่ค่ะอันนี้น้องสูงเกิน
ค่ะแต่ว่า
120 แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องจะเป็นราคา 800 นะคะ ส่วนน้องคนเล็กจะเป็นราคา 500 บาท
ค่ะ
พี่เบมเสีย800น้องประเชษเสีย500นะครับอันนี้จะมีค่าเข้านะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็น
ค่ะ
rate นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องสูงไม่ถึง 122 เนี่ยจะเป็น rate ราคาที่ต่ำกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิน
ค่ะ
122เซนติเมตรขึ้นไปแล้วนะ ก็คือจะเป็น 800 บาทค่ะ
อ๋อครับ
คนต่อวันนะคะ
ถ้าเกิดเกิน122 800
ใช่ค่ะถ้าเกิดต่ำ
แต่ถ้าไม่เกินก็600
500 ค่ะ
อ๋อ 500โอเคครับ
500 ค่ะ
600เนี่ยจะไปติดอีก100ใช่ไหมคะ
<laughs>
อุ้ย
แต่อันนี้ผู้ใหญ่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่ค่ะ ยกเว้นแต่ว่าจะเล่นกิจกรรมนะคะ อย่างเช่นตัวแทมโปลีนหรือว่า Sky Rider หรือว่า Sky Trail ค่ะ
โอเค
จะมีค่าใช้จ่ายแยกนะคะ
ถ้าเกิดผู้ใหญ่จะเล่นก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มต่างหากนะครับ
อันนี้ก็คือ ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็คือราคาของน้องนี่คือรวมทุกอย่างแล้วนะคะ ยกเว้นในส่วนของ Cooking Class Training Class ค่ะ ที่เหลือก็คือ all include
โอเค
เอารองเท้ามาด้วยเหรอ
ใช่ เรียบร้อยเตรียมพร้อม
พร้อมมาก
เตรียมพร้อมครับ
อันนี้เราก็เป็นชื่อผู้ปกครองนะคะ
เดี๋ยวเรารอดูไปข้างในว่าจะมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ
ชื่อน้องตรงนี้แล้วก็
พี่กับ
ไปเราเข้ากันแล้วครับ
พาล็อกไปนู่นเลย ต้องถอดรองเท้าเหรอ
นี่ด้านนี้มีให้จ้ำด้วยครับพี่เบม
อุ้ยจับ
นี่ด้านนี้ก็เป็นพวก playground อะเนาะสไลเดอร์
แลนด์เลยใช่ปะ
ใช่นี่แบบเหมือนสไตล์คล้ายๆ Harbor Land เลย นี่ขึ้นไปถึงนู่นเลย
อืมไป
เป็นแบบปีนป่ายสไลเดอร์อะ
จระเข้ด้วยอ่ะ
มีจระเข้ด้วยเหรออยู่ตรงไหนคะไหนจระเข้
มีจระเข้ด้วยหรอไม่มี
โอ้นี่ไง
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยเป็นของปลอมนะนั้น
กำลัง อาบแดดอยู่ มา สลิงใช่ไหมคะค่ะเป็นสีแดงอะค่ะ
นี้จะเป็นแบบ
คนนี้ 135
นั่งสลิง
แล้วคนนี้เล่นได้ด้วยเหรอคนนี้เล่นข้างล่างค่ะน้องเล่นข้างบนได้
นี่เดี๋ยวพี่เบมจะไปนั่งสลิงห้อยตัวแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ มาจับ
นี่ใส่ชุดเหมือนไปโดดร่มเลยครับ นี่น้องปอร์เช่ใส่ชุดด้วยครับ
ใช่
ของน้องปอร์เช่จะเล่นแบบ ปีนป่ายอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
แบบผ่านด่านไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่ใส่เชือก เดินไปตามทางเรื่อยๆเลย นี่น้องปอร์เช่ใส่ชุดเตรียมไว้อยู่ นี่เดี๋ยวของพี่เบมจะ ห้อยสลิง นี่ มาตามรางเรื่อยๆเลย เหมือนแบบนั่งบนสลิงอะครับ แล้วก็ห้อยไปเรื่อยๆตามรางเลยครับ นี่ ให้น้องๆได้เล่นแบบ adventure กัน โน่นพี่เบมขึ้นมาแล้วครับกำลังจะลงมาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห นี่เท่มาก โอ้โหพี่เบมเก่งมากเลยอะ เก่งมากพี่เบมโอ้โหเท่มากเลยครับ เก่งมากเลย <laughs> นี่น้องปอร์เช่เล่นแล้วครับ
มา
ปอร์เช่ผจญภัย adventure ปอร์เช่ต้องจับเชือกข้างบนด้วยนะ
ไปทางนู้นลูกไปทางนู้น ไปทางไหนคะ
ไล่เชือกมาทางนี้ครับ
ไปฝั่งนู้นค่ะลูก
นี่
นู่นไป
ปอร์เช่ต้องคอยจับเชือกเดินหน้าไปด้วยนะ นี่เดินไปตามด่านต่างๆอะครับ อันนี้จะมีพี่เจ้าหน้าที่ช่วยดูนะครับ ปอร์เช่จับเชือกตัวหนูด้วยลูก เดินไปเรื่อยๆ
บินได้
นี่ปอร์เช่นั่งเชือกสลิงเลย <laughs> หมอม้าดันไปเฉยเลย อันนี้ต้องให้น้องๆจับเชือกเองนะด่านเนี้ยหรือว่าจะโหนเหล็กก็ได้มั้ง
มาไปทางนู้นลูก เดี๋ยว
ปอร์เช่เดินไปเลย
เดินเลยค่ะ
เดินไปเลยครับ เหงื่อแตกแล้วครับ
โอเค มา
นี่เดินเชือกเส้นเดียวแล้วนะ ปอเช่จับเชือกด้วยลูกจับเชือกลูก
ไม่ล้ม มีเนี่ยบินได้ไม่ล้มอันนี้เนี่ยอย่างนี้ไม่ล้มเห็นไหมอ่ะเดินมาเดินอย่างนี้อ่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะโอเค
นั่นแหละจับเชือกไว้ครับ
จับไว้ ใช่ไม่ล้มแน่นอนอ่ะมาเดินมา
ล้ม
ไม่ล้มอ่ะ โอเค โหทำไมเก่งอย่างนี้ อ่ะมา โอเค
เดินมาเดินมา โน่นของพี่เบมจะไปไต่เชือกผ่านด่านข้างบนแล้วครับ ถ้าของเด็กโตต้องเล่นด้านบนนะ นี่ ด่านก็จะยากกว่าของเด็กเล็ก นี่ไปตามทางเรื่อยๆเลย
ยังไม่ล้มเลยเห็นไหม
เดินมาเลยครับพี่เบม
เป็นไงล่ะ
ด่านแรกๆจะง่ายๆอยู่ เดี๋ยวด่านยากๆจะมีพี่เจ้าหน้าที่ช่วยดูให้ครับ พี่เบมลงมาแล้ว ถอดชุดก่อนครับ สนุกไหมครับ
สนุก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจนเกือบจะหล่นตรง
ไม่หล่นหรอกครับมันมีตัว safety อยู่ครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น playground อีกจุดหนึ่ง เนี่ยปีนป่าย นี่สไลเดอร์ นี่แต่ฝนลงเดี๋ยวให้น้องๆไปหลบฝนก่อน เนี่ยเดี๋ยวค่อยออกมาเล่นโอ้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มีสไลเดอร์หลายอันมากเลยอ่ะ
มาบีเอ็มเฮ้ยเอารองเท้าโปเช่ โปเช่ขา โปเช่
นี่
โปเช่ถอดเท้าก่อน
เป็นด่านต่างๆเลย นี่จะมีโซน indoor ด้วยนะครับ
ก็รอพี่ไงไม่มีพี่มาไม่หนก
นี่เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่ข้างในก็มีบ้านบอลด้วยนะเบาะบอล นี่ตรงนี้มีเบาะบอลด้วย นี่ตรงนี้เป็นอะไรครับ อ๋อ นี่มีกระดานให้น้องๆเล่นสนุกสนุกกันครับ นี่ตรงนี้ก็มี ว้าว นี่เป็นเหมือน โรงหนังขนาดย่อมเลย มีที่ให้นั่งดูหนังด้วยครับ นี่ มีจอให้ได้ดูกัน นี่ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง เกี่ยวกับประดิษฐ์ชิ้นงานต่างๆเนาะ
ใช
แต่นี้จะมีค่าใช้จ่ายต่างหากเพิ่มเนาะ
่ ใช่ค่ะเพราะว่าชิ้นงานจะได้กลับบ้านเลย
นี่ ใช่ทำเสร็จก็กลับบ้านได้เลยนี่ก็อย่างเช่นระบายสีกระปุกออมสินเนาะ
ใช่
เนี่ยเป็นไอเขาเรียกปูนปลาสเตอร์อะครับระบายสี
ค่ะ
นี่หรือจะทำเสื้อ นี่ paint เสื้ออย่างเงี้ย
อืม
นี่ห้องนี้ก็เป็นห้องอาหารใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ Cooking Studio
อืม
แต่วันนี้ยังไม่มีคนทำ อันนี้ก็ทำพวกพิซซ่าเนาะ
ค่ะ
ทำแล้วก็เอามากลับมากินได้เลย
พิซซ่าคุกกี้ค่ะ
นี่ตรงนี้พี่เบมเล่นจิ๊กซอว์อยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
โอ้โห ต่อได้ป่ะครับ ต่อเป็นอ๋อนี่รูปต้นไม้ใบไม้ นี่ ไหนพอเช่เล่นอะไรครับ โหนี่เป็นบ้านเหรอครับ เป็นบ้านซ่อนแอบหรือเปล่าวันนี้ เนี่ยเข้ามาเล่นซ่อนแอบวิ่งไล่จับกันได้ <laughs> นี่ ดูน้องๆก็วิ่งเล่นกันสนุกเลย ดูหมอม้ากับน้องเบลลี่เล่นอะไรครับ
<laughs> หาทางออก
ลูกกิ้งผ่านด่านเหรอ
ใช่ ได้ไหม
<laughs> ดูมาเล่นอะไรครับเบลลี่
ป๊าป๊าเนี่ยอะไรอ่ะ
นี่เป็นกระดานบวกลบคูณหารครับปอเช่
ไม่ได้หรอกอันนี้ไม่ได้
หนูอะไรอ่ะ
ถ้ากระดานนี้คือ อะไรเอ่ยอ๋อให้กบผ่านไปตามใบบัวไง ให้กบกระโดดไปตามใบบัว นี่ทำได้ไหมครับ กระโดดมาเรื่อยๆตามทางเลย นี่น้องๆมานั่งดูหนังกันแล้วครับ นี่ การ์ตูนอะไรครับแม่ โอ้โหมหาสงครามหุบเขาแห่งสายลมเลย โหดูน้องๆมาเล่นบ้านอะไรบ้านเลโก้แล้ว
ใช่ ใหญ่มาก
โอ้โห เลโก้แบบชิ้นยักษ์มากเลยครับอันนี้
ยกเหรอโอเคยกมา
<laughs> ฝนหยุดแล้วมาเล่นเลยครับ
แน่นอน
ไปครับไปครับ
ป๊าป๊าก็จับมือที่ด้วย
มาเลย
มา
นี้เป็นเพกาวแล้วนะ เดินมาเลยครับนี่ข้ามสะพาน
ทำอะไรแบบเนี้ย ที่เราแบบเนี่ย
ปอเช่ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยนู่นพี่เบมไปนู่นแล้วโหพี่เบมเร็วมากเลย ไปเลยไปเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว <laughs> โอ้นี่ลงมาเจอลูกบอลยักษ์ โอ้ ป๊าป๊าติดลูกบอลเนี่ย โอ้โหมุดรู ไปต่อเลยครับอาเช่
อยากไปที่อื่น
ไปเลยขึ้นมาเลย
โอ้ย
นี่ขึ้นมาข้างบนเลยเดี๋ยวไปสไลเดอร์ลงมาดีกว่า ไปครับ โอ้โหช่องเล็กมากเลย ป๊าป๊าจะขึ้นได้ไหมนะ โอ้ โอ้โหหลายชั้นด้วย ดูปอเช่ขึ้นไปนู่นแล้วอ่ะ <laughs> ป๊าป๊าตัวใหญ่
เลยอ่ะ
โอ้ยถึงแล้วกว่าถึง โอ้ยนี่ไงปล่องสไลเดอร์ มุดท่อนี้เลยครับ
หมดเนี่ย
ขึ้นมาเลย
โอ้ ต้นนี้
ไปเลย นี่เจอปล่องสไลเดอร์แล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ขึ้นมานี่เลยครับ มาปอเช่มาลงด้วยกันแล้ว ไปเราจะลงแล้วไปเลย อ้าวสไลเดอร์ติด ปาเช่ลงก่อนแล้ว ลงเลย ปาเช่ลงเลย
ไหนพอเช่อยู่ไหนหาไม่เจอเลย ไหนแอบอยู่ตรงไหนคะ
ไปแล้ว <laughs> สไลเดอร์ไม่ค่อยลื่น
อ๋อ
ไข่ไม่มา พี่เบมจะมาโหนสลิงอีกแล้วเหรอครับโอ้ฝนหยุดแล้วใช่ไหม นี่มีเพื่อนแล้วพี่เบม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม นี่น้องปอเช่จ้ำใหญ่เลย <laughs> อันนี้ถ้าผู้ใหญ่เข้าต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ให้น้องๆเข้าไปเล่นกันเลย ดูปอเช่จ้ำใหญ่เลย <laughs> โอ้โหโอ้โห นี่ปอเช่มาจ้ำใกล้ๆเลยลูก นี่ จ้ำเลยจ้ำเลยอันเนาะอันเนาะตีลังกาได้ไหมครับ
นี่แน่
ตีลังกาได้ไหมครับ <laughs> โอ้โห ชอบเลย โอ้โหมีหมุนตัวด้วย <laughs> โอ้โห ควงสว่าน นี่ตรงด้านนี้ก็จะมีบาร์น้ำนะครับมีขายพวกขนมมีน้ำไอติม นี่ กาแฟพวกนี้เนาะ มีป๊อปคอร์นด้วย นี่ สำหรับให้ผู้ปกครองมานั่งรอน้องๆเล่นกันนี่ นี่เล่นกันจนหิวน้ำเลยครับเนี่ย ครับไปออกแล้วครับ วันนี้เราก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
นี่น้องๆเล่นกันแบบเหนื่อยมากเลยพี่เบมโหนสลิงสนุกไหมครับ
สนุกครับอยากเล่นอีกแต่ฝนตก
สนุกเนาะ ปอเช่สนุกไหมครับเนี่ย
สนุก
นี่ปอเช่ก็เล่นหลายอย่างเลยเดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BM and Porsche ด้วยนะคะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย